สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊ชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการรักษากิ่งยางของเรากันดีกว่านะคะอันนี้ก็คือกิ่งยางที่เราจะมาติดตานะคะ แต่เราจะติดตากิ่งยางไม่หมดเนาะเราก็ต้องรักษาด้วยการใช้เอาผ้านะคะ หรือ เอาเศษผ้านะคะรองไว้ข้างล่างนะคะ หนาๆให้นุ่มๆแล้วก็เอาน้ำราดนะคะ แล้วก็ หรือบางครั้งเราก็อาจจะใช้ใบยางนะคะที่เราไปรีดนะคะของกิ่งยางเอามา รองไว้ให้หนาๆนุ่มๆนะคะ แล้วก็เอากิ่งยางนะคะพาดกับ เรียงนะคะเรียงตาม ลังที่เราใส่หรือกระสอบที่เราใส่นะคะเรียงตามมาเลยนะคะเรียงให้สวยนะคะคือหัวเป็นหัวท้ายเป็นท้ายเลยนะคะเพราะว่าถ้าเรากลับหัวกันจะทำให้กิ่งยางมีอาการช้ำได้นะคะเกิดอาการช้ำโดยบางครั้งอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยนะคะเราจะต้องเรียงให้สวยนะคะให้เสมอด้วยนะคะคือ เราเรียงมาสักประมาณหนานิดนึงเราก็ใช้ใบไม้หรือต้นกล้วยหั่นนะคะใบกล้วยนะคะที่เล็กๆนะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอามาหมกอีกนะคะ ทำให้ตากิ่งยางไม่กระแทกกันก็จะไม่ช้ำนะคะประมาณนี้เลยเวลาจับนะก็ต้องจับแบบแน่นๆนะคะเห็นไหมคะจับแบบแน่นๆไม่หลวมจน ลื่นไปลื่นมานะคะจะทำให้ตายางช้ำได้นะคะแน่นแต่ไม่ใช่ หนักนะคะแน่นแบบแน่นไม่ให้เขาหลวมได้ให้ลูดได้นะคะประมาณนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้เทียนนะคะ ละลายไฟนะคะตั้งไฟไว้แล้วก็เอากิ่งยางนะคะจุ่มหัวจุ่มท้ายนะคะเพื่อให้เขาคงรักษาน้ำเลี้ยงในกิ่งยางนะคะให้อยู่คงทนไปหลายวันนะคะ ก็จะ รักษาได้อีกระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเรียงต้นยางแล้วนะคะเราก็ใช้ผ้าข้างบนปิดนะคะแล้วใช้น้ำรดให้ เขามีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะควรเอาไว้ในห้องน้ำหรือที่ที่แดดส่งไม่ถึงนะคะก็จะทำให้กิ่งยางของเรานะคะ มีความชื้นตลอดเวลาแล้วก็ไม่แห้งง่ายด้วยนะคะประมาณนั้นเลยอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่มาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊ชงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปค่ะ เราไปทำกันต่อกันดีกว่านะคะไปกันเลยจ้า